ตายแล้วเราไม่เก่งไม่เกียรติด้วย
ครับ สวัสดีครับวันนี้ บ้านสวนจอมยุทธนะครับ นี่บ้านสวนจอมยุทธ
มายัง โอ้
บ้านสวนจอมยุทธ มีทีมจากทางบ้าน
น้ำ
3ทีมจะมาแข่งกันพายเรือเก็บหอยนะ
โอ้คนเก็บก่อน
มีทั้งหมด3ทีม
มันแน่อยู่แล้วค่ะ
ดูว่าใครจะได้มากที่สุด ทีมที่1ทีมอาฟาง อาฟาง ทีมที่2ทีมน้องวิว ทีมน้องวิว ทีมที่3ทีมใครเนี่ย ทีมครูกิ๊ก เรามาดูกันว่า3ทีมเนี่ยใครจะเก็บได้มากที่สุดนะครับ แข่งกัน เอาไปทำอาหาร
วนทางนี้เลยเนี่ย
มันจะอยู่ในแหนนะครับ มันจะอยู่ในแหนเอาใครได้ตะโกนดังๆส่งสัญญาณมาบอกนะครับ
มีไม้ไหม
เดี๋ยวเรือลำนั้นถ้าเผลอนะ
หนูต้องใช้รองเท้าหนูไหม
อ้าวเขาได้แล้วนะ ได้หนึ่งแล้ว
เฮ้ยเราจะเสียเปรียบให้เขาไม่ได้นะ
เอาน้องวิวน้องวิวน้องวิว
เราต้องรีบ
กันน่าดูเลยนะคะขิงกันน่าดู
ไม่มีอ่ะ
เปิดหามันจะอยู่ในแหนนะน้องวิวสู้เขา
ไหลแล้ว
โอ้ทีมนั้นได้เยอะหรือยังครับไหนดูสิ โอ้โหทีมนั้นได้หนึ่งถังแล้วนะครับ ทีมนั้นน่ะหนึ่งถังแล้ว เอาทีมนี้ต้องเปิดหาอย่างนี้หาอย่างเนี้ยมันจะอยู่ใต้แหนเนี่ย
เฮ้ยทีมนั้นมาตั้งแต่เที่ยงป่าวะ
นี่ทีมนี้ได้นี่หนึ่ง
ได้แล้วได้ตั้งเยอะแล้ว
นี่หนึ่งหนึ่ง
ดูนี่ ช่วยสิช่วย ไม่บอก
เดี๋ยวนี่
ได้ไหมไม่เห็นมีเลยมีแต่แหนอย่างเดียว
เออ
ไหนไหนไหน
หล่นไปแล้วอ่ะ มันลื่นอ่ะ
จับเต็มเต็มอันดิ
ไม่เหลือแล้วน้องหนีไปแล้ว
โอ้ยตัวเบลอเลย
อันนี้ทีมเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นนี่ทีมเจ้าถิ่นได้อีกแล้วโอ้โหฝีมือมากเลย อันนี้ทีมเจ้าถิ่น ลุ่มน้ำตะโคงนี่ทีมลุ่มน้ำตะโคง ไหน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 
ทำไมมันลื่นจังเลย
อันนี้ทีมจากแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ
สุพรรณบุรีเอาไม่ใช่
ไม่ใช่นครปฐม
ทีมจากนครปฐม
น้องวิวดูลำนั้นเผลอยัง
อันนี้ทีมจากไหนครับนี่จากอันนี้ทีมจากลำน้ำมูล จะอุดมสมบูรณ์ที่สุดคือทีมนี้แหละ
เจ็บดากด้วยนะ
หมายถึงคนเก็บนะคนเก็บหอยนะอุดมสมบูรณ์
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
เออ
อ๋อ
เอาตัวใหญ่ๆดิ
น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้นะ
ไหน อ๋อใช่แล้ว
อุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันหนูจับโดนหอยอ่ะ มันลื่นมันเป็นกลมๆอ่ะ
เนี่ยเย็นๆแล้วมันจะขึ้นละ
มันต้องยกขึ้นขนาดนั้น
เย็น
นี่ไง
ไหน
แล้วนี่ค่ะ
ไหน
เขาได้อีกแล้วอ่ะทำไมเราไม่ได้
โอ้ หอย ไหนทีมเจ้าถิ่นดูสิดูสิเจ้าถิ่น ไหนทีมเจ้าถิ่น
ต้องเปิดมันมานี่
ได้แล้วครับ
เอาได้อีกแล้วแล้วตัวเจ้าถิ่นได้เยอะ
โอ้นะบอยหนูตกใจปูหนูหยิบปูมาเฉยๆ
ปูก็เอา
เอาปูอยู่เหรอ
แล้วเราก็ไปแลกหอยซะ
เอาไหมปู
เอาปูไปแลกหวยมาดิ
ไหน
เนี่ยหนูหยิบมาเลย
เอาอันนี้
เสียงอะไรอ่ะ
ฝีมือ หาหอยได้ปู
เออเยี่ยม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
เปิดหาน้องวิวมันจะอยู่ในไหนเนี่ยแหละเปิดหา
หนูไม่มีไม้
เปิดอย่างเนี้ยเอามือเปิดอย่างเนี้ย
เอออย่างนี้เลยเหรอ มองเอาง่ายกว่า
ปล่อยเรือลำนี้ดูอันตรายนะ
ฮะ
เรือลำนี้
อันตรายดิเนี่ยมันจะอันนี้
มันมีสิทธิ์
เสื้อส้มนี่
ที่จะแตก
อะไรอ่ะ ทำไมต้องว่าเขาด้วย
มีสิทธิ์แตกเรือลำนี้มีสิทธิ์แตก
ระวังเรือได้ 800โล
อันนี้ดูใกล้ๆที่ทีมเจ้าถิ่นได้ขนาดไหนละ โอ้โหไม่เยอะถังหนึ่งได้ถังหนึ่ง
นี่จะใส่นี่เลย
โอ้โหมีแต่ไซส์นี้เลยบอก
ต้องคอยซิดน้ำออกตลอดเลย
โอ้ทีมนี้รู้สึกน้ำหนักจะเกินนะ
นี่ไง เร็ว นี่ไง
ได้อีกแล้ว
ทีมนี้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
<laughs> ผู้โดยสารรู้สึกจะ
ใหญ่มองพี่บอยอยู่
ตัวเล็กเกินไป
ขึ้นมาแล้วนี่
สงสัยต้องใช้รองเท้าควักเลย
แม่มันจะขึ้นตามหลังฟังเดียว
ได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
ไหนโอ้ยหอยจิ๋ว
ไปเลย
ทีมนั้นเงียบไปเลยนะ
ไม่ได้เลยค่ะทีมเนี้ย
คุณแม่อีฉัน
นี่ไง ใหญ่ทั้งนี้
ไหนทีมนี้ได้ไหม โอ้โห
ตัวย โอ้โห
อ๋อไม่ถึงอ่ะ
เอานี่ไงเร็ว เอานี่
แล้ว
วันนี้ก็มาเก็บหอยที่เดิมนะครับเนี่ยตรงอ่างเก็บน้ำหน้าบ้านสวนจอมยุทธ นี่ครับหอยมีเยอะแยะตามธรรมชาติ
พี่อาร์ได้ไง
ไหนอ่ะ
อ๋อได้อีกแล้วเหรอ
ไหน
เขายังมองหาไม่เห็นอยู่เลย
ไหน
ใช่เหรอ
อืม
ยังไงนะบอย
โอ้โหไหนน้องวิวได้ยัง
บอยก็หมานเหรอ
มาดิผมตะโคงเนาะ
ลูกดอกโค
นี่ต้นนี่
นู่น
เอาแย่งกันแย่งกันใครอยู่ใกล้ได้ก่อนครับ
โอ้เขาอยู่ใกล้กว่าหนูอ่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อเร็ว
นี
ไม่เอา
่ เขาแบ่งให้ทีมนี้ด้วยทีมนี้ได้น้อย
ใจดีมากเลยเดี๋ยวแถมกระปูไปให้
อันนี้ตาย
เปิดหาอย่างนี้น้องวิวนี่มันจะอยู่ในไหน
เปิดไปเรื่อยครับมันขึ้นนี่ไง
หนูมองไม่เห็นอ่ะฝุ่นอันนี้มันบัง
นี่ไง
บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ที่บ้านสวนจอมยุทธตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะครับ น้ำก็ที่ฝายชลประทานก็เริ่มจะไม่ไหลแล้วครับ มีคนเอารถมาล้าง
พุ่นพุ่นพุ่นอู้พุ่นนะ พุ่นไง พุ่นไง
ไม่เนียนเลย
มันแม่เลยแม่ของมึงยังไงแม่เลยแม่
โอ้โหจะมีการจะแย่งหอยกันจะแย่งหอยกันนะครับ
โอ้ยอะไรวะ
เอาทำไมนาบอยได้ดีแต่ว่านั่น
ทำไม
เก็บผักด้วยนะครับ
ทางนี้ไม่ได้เลย
เก็บผักไปกินด้วยนะ
ทางนู้นเขาได้ดีจัง
ไหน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 เฮ้ยไหน
เฮ้ยเอา
เอา
ไหน
เอา ไง
ไหน
ตัวใหญ่อ่ะ เห็นไหม
คนหาแต่ทำนี่ก็ได้แล้ว
เนี่ย
เก็บบ้านเก็บอยู่นี่นะ เออ
มันอยู่นี่เหรอ
ยำแรงบ่มันขึ้นด้วยยำเว้นบ่ขึ้น ฮ้อน บ่มันฮ้อน มันฮ้อนแดด
มันจะขึ้นช่วงเย็นๆนะครับมันแดดไม่ร้อนมันจะขึ้นมา
เออมันจะขึ้นยำแรงครับ ยำคืนยำเช้า
แล้วก็นกจะไม่มาหากิน
ยำเย็นมันไม่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นยำแรง
ถ้ากลางวันมันร้อนนกมาหากินด้วย มันก็ร้อนด้วย มันจะไม่ค่อยขึ้นมันต้องมาหาช่วงหัวค่ำแบบนี้นะ
สุดยอดไปเลยหาไม่เจอ
เนี่ยมันเป็นไข่
แล้วก็เก็บ
ใช่ไหมเนี่ยมันคือไข่หอยเชอรี่ใช่ไหม
บอยได้นั่ง
แสดงว่าแม่มันก็ต้องอยู่
เห็นไหม ได้เลย
หาหอย
อ้าวอ้าวอ้าว อันนี้กองเชียร์ทีมไหนครับกองเชียร์มีกองเชียร์มาด้วยนะ
ฝั่งนู้นเป็นเขมรนะครับฝั่งนู้นน่ะข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเป็นเขมร
อ๋อกองเชียร์เจ้าถิ่นมาเชียร์ด้วยนะ ทีมนี้ได้เยอะแล้วนี่โชว์หน่อยได้มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่นะ
หอยเลือกคนวะ
นี่
เรื่อย
นู่นไหนไหน โอ้โห หอยเชอรี่
แม่มีหอยเชอรี่ด้วย
เราเอาใส่ผสมใช่ไหม
คุยอยู่ตั้งนานเกือบ10 นาทีลืมบันทึกลืมเซฟ
ตาเอกเด้อ
โอ้
เราเอา
ตาเอก
อ้าวอ้าว
ไปใหม่
นะบอยลงพัน
เอาทีมนั้นได้แล้วไหนไหน
นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
ได้เยอะแล้ว
นะบอยเอาหอยมาใส่ฝั่งนี้ซิดน้ำออกยากอยู่เด้ นี่ หนูปล่อยปูไปแล้วอ่ะ
ตัวอะไร
สงสัยคราวนี้หอยน่าจะสูญพันธุ์นะครับเพราะว่า ทุกคนก็อยากจะได้ชัยชนะนะ
นายเอกซิดน้ำออก
นี่ไงน้องวิว ตัวเลย
โอ้ไหน
หอยอะไรครับ
ใหญ่มาก
โอ้ย ลำบากจริงๆ
โอ้ยทีมเจ้าถิ่นนั้นเงียบซุ่มเงียบเก็บเอาเก็บเอาอะไรไม่รู้เต็มถังยัง
เจ็บดากเนี่ย
ไม่ใช่ส้วมพายเรือออกมาไม่ได้
ฮะ มีเหมือนกันตรงนั้นน่ะ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวเอา
หาเลย
ตรงนั้นมันมีเว้ยแต่มันไม่สนุกเว้ยตรงนั้นอ่ะ
มันไม่มีไม้พายอ่ะ
มาเจอไหม
มือไง
ไม่เจออ่ะ อาจจะกินแหน
โอ้ยจอมยุทธ
มันต้องเปิดหานะมันต้องเปิดหา มันจะอยู่ข้างใต้
อุ้ยนี่นี่นี่
ไหนไหน
ตัวเล็กอ่ะ
ไหน
เล็กเกิน
แค่นี้เหรอกินได้ด้วยเหรอ
ได้ ทำไปแล้วก็หดนะ อร่อยอยู่เหมือนกันนะ
อ้าว นี่กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์เจ้าบ้านนะจอมยุทธมาแล้วนี่น้องจอมยุทธขี่จักรยานมากับคุณแม่
โอ้
ไหนไหนอู้ไหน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  โอ้โหใหญ่มาก ปลาเยอะโอ้ทีมนั้นแบ่งคนอื่นหน่อยนะไหนไหนทีมนั้น
ล้นคูแล้วอ่ะ
ไหนดูทีมนั้นหน่อยสิ โอ้ เต็มถังดำเลยอ่ะ
มันก็ดับแนวหมดพี่
สงสัยจะสูญพันธุ์ว่าถ้าทีมนี้มาแข่งบ่อยๆสูญพันธุ์แน่เลยอ่ะ
รับแนวอีหลี
พรุ่งนี้ต้องมีคนปากเบี้ยว
เอ้ย
โอ้ได้อีกแล้ว
นี่ไงน้องวิว
ไหน
โน่นทีมนู้นไปหาทางนู้นแล้ว สงสัยจะเยอะ เงียบไปเลยทางนู้น ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาหา แข่งกันไปสักพักนะครับ
บ๊ายบาย
นู่นกองเชียร์ <laughs>
ไม่ใช่ว่าหาไปหามาได้ป่าด้วยนะ
ก็มีป่าด้วย
โอ้ยทีมเจ้าถิ่นเก็บเอาเก็บเอาเลยอ่ะ
ได้อีกแล้ว
ไหน นี่ทีมเราก็ได้เหมือนกัน
ตัวเล็กๆอ่ะอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่
อ้าว
น้องวิวเจอบ้างปะเนี่ย
เจอ เขาก็เจอตัวใหญ่
อ๋อเขารถสีข้าวไอ้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมาล้าง เสียงดังอยู่นะครับตรงนั้น โอ้จอมยุทธลงมาแล้วจอมยุทธลงมาแล้ว
ไปเลยครับผมจังหวะนี้
จอมยุทธมาแล้วจอมยุทธลงมาแข่งด้วยแล้วจอมยุทธ
หายัง
อืม นั่นดอกผักกระเฉดน้ำนะครับ สีเหลืองสวยงาม
นี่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 
โอ้เขาได้แล้วจอมยุทธทีมจอมยุทธได้แล้วหนึ่ง
กระดองแตกแน่
ทีมเราก็ได้เหมือนกัน
ไหนจอมยุทธ
ทีมเราได้
ไหน นี่ทีมเราก็ได้แล้วน้องวิวนู้นทีมเจ้าถิ่นจี้มาติดๆอีกแล้ว
โอ้
ไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ย ไม่เข้า
กันไว้
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ออกไป
สัมปทานแล้วดิ
นี่นี่นี่น้องวิวนี่นี่นี่ใหญ่ใหญ่นี่นี่นี่
เร็วน้องวิวเร็วเร็ว เร็ว เดี๋ยวเขาแย่งเดี๋ยวเขาแย่ง
ไปทาง
ใหญ่ๆเลยนี่ เห็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
ทำไมเราไม่เจอเลยอ่ะจอมยุทธ
เฮ้ย มาดิ
นี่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 
มาดิ มา
นี่นี่นี่
เร็วน้องวิวเร็ว
เปิดหาเปิดหาเปิดหา
เปิดเปิดแล้วน้องวิว
ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ลงหลังแทบอยู่
ยน้อยนะ
ขึ้นท่ามหลังเนาะเออ
ได้ไหม
อ้าวได้เฉย แล้ว
นู่นนู่นนู่นได้กันทุกคนเลย
นี่
เราจะไม่ยอมแพ้
อ่ะ
ไปอ้อนเจ้าของมาอ้อเลยป่า
เปิดหาเปิดหา
บอยเอาลูกกันเด้ออย่าสนะ
ป้าอ้อดึงให้ดึงไอ้นี่ให้หลาน
เออ
เออลองหาฝั่งนี้
ตะกี้ก็แย่งเห็ดกับแม่ยายรุ่น ไปหาเห็ดอยู่ป่าก็แย่งเห็ดกัน เออแม่ยายรุ่นมาอยู่มาแย่งบอกหอยก็ต้องฟังตายแล้วมึงสิดิ
แมงมุม
เออ
จะไปขับเรืออะไรเดินรถจอดถึงบ้านนู่นน่ะ
เออ วุ่นวายวุ่นวายมากเลยยายเนี่ย
นู่นขับรถเข้าไปได้เลยนู่น
ได้อีกแล้ว
โอ้เขาได้แล้วครับนี่ละ
เราต้องขวางไว้อย่าให้เขาเข้ามา
ถ้าเขามาเราต้องซิดน้ำใส่
โอ้มี ท่านผู้ชมจากทางบ้าน
พี่บอยนี่ใส่
อุ้มเนี่ย
จอดรถไว้ตรงนู้น
เราต้องขวางไว้อย่าให้เขาเข้ามา
จะมาบ้านสวนจอมยุทธด้วย
ทำไม่ได้หรอกคอยดู
บอกให้พายเรือไปรับโอ้ยถนนมันเข้าได้ขับรถเข้าได้
ขวางไว้เราขวางไว้ อย่าให้เขาเข้ามา
ขับมาได้เลย
ไม่เข้าออกไป
เอา
ออกไป
ขวางไว้ น้องมิวขวางไว้อย่าให้เขาเข้ามา
ไม่เข้าออกไปเลย
กำลังเยอะกำลังเยอะน้องมิวเก็บเร็ว
ใส่ว่ะ
เยอะตรงเนี้ยเยอะมากเลย
ยังไม่เจอเลย
จอมยุทธได้เยอะนะ
น้องมิวน้องมิวน้องมิว
นี่
นั่นได้แล้ว โอ้เจ้าถิ่นมาเงียบเงียบ เงียบเงียบแต่ฟาดเรียบนะครับ ฟาดเรียบนะครับหนึ่งถังครับเนี่ยนี่ได้อีกแล้ว
ไม่โชว์พระเอกเลย
มึงดับแนวแน่มึงดับแนวแน่เชอรี่
สงสัยสูญพันธุ์ก็คราวนี้แหละครับหอยเชอรี่ที่บ้านสวนจอมยุทธ
อุ้ยอุ้ย
น่า
อุ้ยเมื่อกี้จับ
โอ้จอมยุทธได้แล้วไหนไหนไหน
ไหนโชว์พระเอกสิ
นี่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 
นี่ได้อีกแล้วค่ะ
อ้าวได้อีกแล้วได้อีกแล้วทีมนั้นทีมนครชัยศรีได้อีกแล้ว
อุ้ยนี่ไงได้แล้ว
โอ้ทีมเจ้าถิ่นโอ้ได้แต่หอยจิ๋วเว้ย
โอ้ยอยู่แล้วระดับหนูอ่ะ หอยจิ๋ว
รอบนี้ผ่านไปต้องหยุดถ่ายไป2 ปีเพราะมันสูญพันธุ์
โอ้โห ขอดูทีมนี้ใกล้ๆหน่อยสิ เยอะขนาดไหน โอ้ยกไม่ไหวครับโอ้ได้หนึ่งถัง ได้หนึ่งถัง
ไม่ต้องเอาแล้ว เอาแข่งกันไงยังไม่จบเลย เยอะแล้ว
โอ้ผักกระเฉดน้ำก็เยอะมากนะครับ ไหนโชว์หน่อยโอ
ได้อีกแล้วแต่เอง
้ยอดงามๆไหนไหน เอาเราทำไมไม่ได้สักทีน่ะเขาบอกได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ไง
เอาไหนโอ้เราก็เยอะเหมือนกันด้วยเต็มเรือเหมือนกันไหนดูดิ โอ้
มา
ของเราก็เต็มเรือเหมือนกัน
อีหยัง
โอ้ย
ไหน
ลอยหนีเลยเว้ย
โอ้ ได้ละ
ลอยหนีเลยว่ะ
เนี่ยพี่เอกเนี่ย
โอ้โหมันยอด โอ้
1
โอ้เขาได้ทีละสองไหน
ไซส์จิ๋วอีกแล้ว
โอ้ยเอาแต่ลูกหอยนะ
โอ้ก็หนูได้แต่
ทีมเราได้แต่ลูกหอยนะ
นี่ไง
ไหน
ได้แล้วใครว่าห้นูได้ลูกหอย
โอ อันใหญ่อันใหญ่ก็ได้
นี่หนูก็ได้เหมือนกัน
ไหนโอ้โห
ทีม
เอาไหนจอมยุทธได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ทีมจอมยุทธไหนไหน
คุกกิ๊กได้อีกแล้ว
โอ้ได้ละ
อุ้ย ว้าวได้แล้ว
ไหนโอ้ได้อีกแล้ว
อุ้ยมาบอย
มันทำอะไรกันมันจะระบึ้มกันเหรอนั่นนะฮะ
มันปลื้มกัน
มันจะระบึ้มกันเหรอ คู่กันเลย
ทีมนี้น่าจะได้เยอะสุดนะครับหนึ่งถังครับ เจ้าถิ่นเพราะเชี่ยวชาญครับเชี่ยวชาญเขาเชี่ยวชาญ
เขามาก่อนเขาได้เปรียบ
ทีมนี้นั่นไงนั่นไงตรงไม้พายนั่นน่ะตรงข้างหน้าจอมยุทธนั่นน่ะ ข้างหน้าจอมยุทธน่ะ
แล้วนั่นไงตั้งงานตอนยุทธเนี่ย
ระวังตกน้ำจุ๋มนะ นั่นไหนให้พ่อดูสิ
ไม่รู้ว่าจอมยุทธหรือพ่อจอมยุทธอะไรจะตกก่อน
นี่จอมยุทธบอกได้แล้ว
ใช่ป่ะจำยุทธ
เดี๋ยวหลายเดี๋ยวหลายเดี๋ยวหลาย
โอ้ทีมนั้น เก็บบนฝั่งได้ถุงหนึ่งกลับบ้านเลย
พวกนั้นทีมหอยตลาดนัด
ได้แล้ว
น้องวิว
ไหนไหนไหน
ยิบยิบยิบ
สองตัวเลยนะสองตัวเลย
เราก็ได
โอ้
้
ไหน
น้องวิวน้องวิว
โชว์พ่อก่อน
โอ้จอมยุทธได้ลูกใหญ่มากเลย นี่
นี่เห็นไหม
โอ้ฝีมือ
จอมยุทธอ่ะ
เฮ้ย ทีมนี้ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะนะบอย
โอ้
นี่ได้เหมือนกัน
ทีมเราก็ เอามือกวาดหาหน่อยสิอย่างนั้นน้องวิวมันอยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาเลยนะถ้าไม่ขึ้นจะฆ่าให้หมดเลยนะ วางยาเลยนะ
จัง
หมดอยู่แล้ว
นี่ครับบรรยากาศยามค่ำ
นี่ ไม่ต้องเอาไปเลยหนูลากมาหมดแล้ว
โอ้โห น้องอยู่ใกล้กันใครเจอก่อนนั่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 นน้องวิวนี่
น้องวิวอย่าให้มือเรือฝั่งนั้นยื่นมานะน้องวิว ดูมือด้วย
ไม่มีวัน
เออ
กิบเบ้ากิบเบ้ากิบเบ้า
โอ้โหโหโหไหนไหนไหน ไหน
ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่น่าจะใช่
ไหนอะ
หลานอยู่ไหนอะ
นั่นไงนั่นไง
เดี๋ยว โอ้ได้อีกแล้ว
โอ้
นั่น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 อยู่ตรงไข่ฮะใกล้ใกล้ไข่ละ นั่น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 
เอาเลย
เออทีมเราได้อีกแล้ว ทางนู้นยังไม่มีใครไปเลยนะทางนู้นน่ะ นู่นนู่นทางนู้นยังไม่มีใครไปเลย นั่นได้อีกแล้ว
เราต้องไปช้าๆเดี๋ยวคนตามหลังเขาทัน คนตามหลังแอบเก็บเราต้องไปช้า
โอ้ได้อีกแล้วอ่ะ
ได้เยอะยังทีมนี้ได้เยอะยังครับ
ได้เยอะแล้วค่ะ
ดูในเรือเนี่ยค่ะ
ไหนพายมาดูหน่อยสิ
ไปถ่ายใกล้ๆแล้ว
นี่หนูได้แล้ว
อ๋อได้อีกแล้วไหน มาได้อีกแล้ว เอ้าโยนทิ้งทำไม ได้แล้วโยนทิ้ง
ได้เยอะเลยถึงขั้นโยนทิ้งนะ
คิดว่าแหน โอ้เสียดาย
เก็บได้
ไหน
นี่ไง ใช่ไหมของจอมยุทธ
นี่เหรอ
ใช่
สู้เขาไม่ได้หรอกถ้าอย่างเนี้ย ของเราได้เยอะกว่า ไหน นี่นี่
ชนเลยเหรอไม่ชนได้ชน
นี่ของเรา
ไม่
ข้างหลัง ช่องนั้นเต็มช่องเลยทั้งสองช่องเลย นี่นี่นี่ แต่ทีมนี้ได้แค่นี้เองนะครับ
โอ้โหดูของเขาสิ
จอมยุทธเราควรแย่งของเรา
ทีมนั้น น่าจะโอ้ได้อีกแล้วทีมนั้นน่ะโอ้โห
จอมยุทธจอมยุทธ
หิวจังเลย
เอามาเลย
ทำไมทีมเราหิวจังวะได้เป็นไอเนี่ยถังเลยอะ
เรามาสนุกสนาน
เรามาเพื่อสนุกสนานใช่ไหม
เฮ้ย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 ใครจะได้เอานั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงล่ะ
นี่เขาเงียบๆทำไมเขาได้เยอะจัง
ขอดีๆไม่ให้เราต้องขี้โกง
น้องวิวเงียบๆทำไมได้เยอะจัง
จอมยุทธได้ไหมครับ
เงียบเลย ได้น้อยแล้ว
นั่นเอาจอมยุทธก็ได้เหมือนกันไหน
ได้สองตัว
ได้สองตัว
อ้าว
สู้อ่ะจอมยุทธสู้อ่ะ
อ๋อ อะไรวะจอมยุทธแย่งเลยอ่ะ
เอาให้ดูมีหนอนจอมยุทธดูดิหนอนเขียว
นอนไหน
เนี่ยหนอนเขียวอ่ะ หนอนกินผักบุ้งนะ
ตรงไหนน่าจะมีว่าเราไปก่อนเขาไหม
ไหนจอมยุทธไหน
ยกโชว์สิ ยกโชว์
ไหนพ่อดูสิ
ทำไมลำเราโกงเขา
โอ้โห
จอมยุทธได้นะฮะ
โอ้โหจอมยุทธได้สามทีเดียวสามตัวมันจูบมันอยู่
จอมยุทธเก่งจัง
ไม่ธรรมดาจริง
จอมยุทธตัวนี้ได้ไหมตัวเล็กนี้ได้ไหมหรือว่าเล็กไป
เลย พี่วิวยังไม่ได้สักตัวเลย
จอมยุทธตัวนี้ได้ไหมน้องหรือว่ามันเล็กไป
ไม่เกินไม่เกินไม่ได้ใช่ไหม
เรือน้อย
โอ้
ตัวมันน้อย
ตัวจิ๋วเกินไป
ตัวจิ๋วเกินไป
จิ๋วเกินไป
นี่ มาถึง ท่าเรือของบ้านจอมยุทธแล้วครับหลังจากหมดเวลาการแข่งขัน นี่เราจะมานับดูจำนวนว่า ทีมไหนจะได้มากที่สุดนะครับนี่ทีมนครชัยศรีขึ้นมาแล้ว
เขาแพ้เราแล้วแหละค่ะ
ของเราทีม ลำน้ำมูล ลำน้ำมูล
อู้ขาสั่น
แล้วก็ ทีม ลุ่มน้ำตะโคงยังพายเรือมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าหนักหอย กำลังตามมาอยู่
หนักหอยจริงๆเรือหมุนติ้วติ้ว
โอเคเดี๋ยวจะมานับดูว่าทีมไหนจะได้มากกว่ากันนะครับโอเค
มาโยนมา กำขยำขยำดิ
อ้าวเก็บใส่ถุง อันนี้ทีมนี้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่ มีแต่หอย ตัวใหญ่ล้วนๆหอยเชอรี่หอยปัง เดี๋ยวไปดูทีม อาฟางได้เยอะไหม
มา
โอ้ทีมนี้
ล้นครับล้น
ล้นถังนะครับเต็มล้นถังมาอยู่ในเรือ
ไป
เยอะมากทีมนี้น่าจะได้ที่หนึ่งนะครับ
ว้ายพี่บอยพี่บอย
นี่ทีมนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ
ทีมนี้ได้ที่หนึ่ง
ทีมนี้ได้ที่หนึ่ง
ทีมนี้ก็ได้ที่หนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
ทีมนั้น น่าจะได้ที่สามนะดูท่าทางนะ
เอาเนี่ยมาใส่ในวันเอา
โอ้
ใช่ป่ะ
กี่โก้งแล้วเหรอเนาะ
โอ้โห ดู
เต็มถังเลยครับ
นี่เต็มถังเลยนี่ดูหอย
ดูส่วนเกินเขามีส่วนเกิน
เต็มถัง เต็มถังแล้วยังอยู่ในเรืออีกส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยทีมนี้
นี่ไม่จริงๆอ่ะพี่เอาขึ้นไปแล้ว2 โค้อันนี้ส่วนเกิน
ไหนทีมนั้นทีมนั้นได้แค่ไหนนะ
โอ้ยอันนี้ส่วนที่ล้น
ใช่เราขึ้นมาแล้วรอบนึงไงใช่ป่ะ
ทีมนี้ได้ ทีมนี้ได้ที่สาม อันนั้นทีมได้ที่สองนะ นี่ โอ้ อันนี้ก็ได้หนึ่งถุงใหญ่ๆนะครับ นี่ครับแม่น้ำนี่คือแม่น้ำตะโคงนะครับบรรยากาศแม่น้ำตะโคงยามเย็น เราก็ได้ผู้ชนะผู้แพ้ไปแล้วว่าใครได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามว่าเขาจะแต่ละทีมเขาจะไปทำเมนูอะไรกินนะครับ นี่คือปริมาณหอยของ ทั้ง3ทีมที่ ได้นะครับ อันนี้ทีมที่3ก็ได้ดูมาน้อยๆแต่เขาก็ได้ถังหนึ่งเหมือนกันนะแต่เป็นถังเล็ก อันดับ2กับอันดับ3นี่น่าจะสูสีกัน
ปลามดดำเนี่ยหอยมด
นี่ เยอะมาก แข่งกัน3ทีม ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ดับแนวบากหอยเบิดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาคลิปแข่งขันกันเก็บหอยก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะดูว่าคลิปต่อไปเราจะเอามาทำอะไรกิน
จอมยุทธตักแบบนี้เวลา